ไอ้เสี่ยว
ไอ้เสี่ยวเอ้ย
มึงไม่ได้แพ้ใครเลยนะ มึงแค่เกิดมาในที่ที่ไม่มีสิทธิ์ชนะ
คนบางคนไม่ได้จนเพราะแพ้ แต่จนเพราะเขาไม่เคยมีสิทธิ์ชนะตั้งแต่แรก
นับจากเวลานี้เป็นต้นไป ท่านกำลังจะได้รับชมภาพยนตร์ จากคณะกลางแจ้งฟิล์มงดใช้เสียงดังรบกวนผู้อื่น ขอเชิญทุกท่านรับชมภาพยนตร์ได้ณบัดนี้
ทองพูน ไปแบกปูนเพิ่ม อย่าช้า
ครับ
คนบ้านนอกมันดีว่ะ ใช้ยังไงก็ไม่บ่น
ให้มันแบกไปเถอะ เกิดมาเพื่อทำอยู่แล้ว
ในโลกใบนี้ บางคนเหนื่อยจนล้ม แต่ก็ยังไม่มีสิทธิ์พัก
เฮ้ย มึงมาทำงาน หรือมึงมาเล่นวะ ของเสีย ใครรับผิดชอบ
ผมขอโทษครับ ผมจะระวังหัก
เห็นมะ แค่เนี้ยก็ทำไม่ได้ อย่าคิดสูงเลย เดี๋ยวเจ็บ
ศักดิ์ศรีของคนจน บางทีก็ถูกเหยียบ ด้วยเรื่องเล็กที่สุด
จ้าแม่ ทองพูนเองบ่เป็นหยังดอกแม่ เดี๋ยวเงินสิส่งไปคือเก่า
ให้น้องตั้งใจเรียนเด้อ อย่าให้อายคน
เขาไม่ได้เงียบ เพราะอ่อนแอ เขาเงียบ เพราะมีคนข้างหลังที่ต้องรอด
เอ้ย ขอโทษว่ะ ของถูกๆ เปื้อนนิดหน่อย คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
บ่เป็นหยังครับ
โห ใจดีจังเลยวะ หรือมึงชินละกับการไม่มีสิทธิ์โกรธ
ความเจ็บบางอย่าง ไม่ใช่เจ็บที่ท้อง แต่เจ็บที่ใจจนกลืนไม่ลง กูพูดตรงๆนะทองพูน มึงขยันก็ขยันไปเถอะ แต่คนอย่างมึง เขาเอาไว้ใช้ ไม่ได้เอาไว้เคารพ
จำไว้ อย่างเงยหน้ามองสูง เดี๋ยวลืมที่ของตัวเอง
และนั่นคือวินาที ที่คนดูทุกคน อยากลุกขึ้นแทนเขา
เฮ้ย หยุดก่อน ใครขึ้นไปดูอย่างนี้
มันสูงนะพี่ ให้คนที่ชำนาญขึ้นดีกว่า
พอถึงเวลาที่ต้องรับผิดชอบจริง ๆ คนที่ปากเก่งที่สุด กลับเงียบก่อนใคร บ่มีไผขึ้น ก็ต้องเป็นเฮา อดทนเพื่อคนข้างหลัง เนาะ ทองพูน
ไม่มีใครขึ้น จะให้มันพังทั้งไซต์เลยใช่ไหม
ผมขึ้นเองครับ
มึงจะขึ้นไหวเหรอวะ ทองพูน
ไหวครับ
เขาไม่ได้ขึ้นไปเพื่อพิสูจน์ว่าเก่งกว่าใคร เขาขึ้นไปเพราะถ้าไม่ขึ้น คนข้างหลังอาจไม่รอด เขาไม่ได้อยากสูงกว่าใคร เขาแค่อยากเป็นคนในสายตาของโลกสักครั้ง ขอบใจ บางคำว่าขอบใจ อาจไม่ลบความเจ็บทั้งหมด แต่พอจะทำให้คนตัวเล็กไม่รู้สึกต่ำอีกต่อไป ลูกอีสาน คนตัวเล็ก หัวใจไม่เล็ก
ภาพยนตร์จบบริบูรณ์
ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ สวัสดี ราตรีสวัสดิ์